ก็นะครับวันนี้มีเคสเกี่ยวกับตัว heart ตัวหัวใจนะครับก็มี
Heart นะครับ
อืม
ลูกค้านะครับเป็นเอ่ออยู่จังหวัดระนองนะครับ ก็แต่ผมพูดชื่อเลยแล้วกันชื่อคุณเม้งนะครับ
โอ้โฮ
ชื่อจริงชื่อคุณเม้งนามสกุลฉายฉิม
จำได้ โอ้โ
โอ้โ
อยู่จังหวัด
ฮ
ห
ระนองแกจะโทรมาแบบเวลาโทรมาคุยแกจะเป็นแบบเหมือนพูดจีน
ผู้หญิงผู้ชายอะ
ผู้ชายพูดจีนๆหน่อย
อ๋อ น่าจะเป็นเชื้อจีน
คือเสียงก็เหมือนคนจีนเหมือนคนจีนพูดไทยอะครับ
ครับ
ก็แกมีอาการแกทานมาห้ากล่องแล้ว คือก่อนหน้านี้ตอนที่แกเริ่มต้นเริ่มต้นจะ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 ซื้อเนี่ย
อืม
แกมีอาการคือแกไปตรวจที่หัวใจมาคือแกมีหัวใจแบบเหมือนอาการหัวใจแกแน่นอะแกชอบแน่นแน่นแล้วก็แน่นหน้าอกแล้วก็หายใจไม่ค่อยได้
อืมแน่นหน้าอก
แล้วก็เดินนิดหน่อยแกก็เหนื่อยแล้ว
อื มอือ ๆๆ
คือแกก็เลยได้เข้ารับการตรวจที่โรงพยาบาลที่ที่ที่ระนอง
ครับ
ปรากฏว่าหมอตรวจมาแล้วก็เจอเป็นพวกไขมันอุดตันตีบตีบแล้วคุณหมอจะนัดทำพวกบอลลูน
ตีบ อาตีบ เส้นเลือดตีบ เออ
แล้วทีเนี้ยคือทำบอลลูนแล้วก็แกไม่อยากไม่อยากไม่อยากทำแก
ไม่อยากจะเอาอะไรไปใส่ในตัวนะครับ
ไม่อยากแกแกบอกแกกลัวเจ็บ
อื
แกก็บอกแกไม่อยากทำกลัวเจ็บแต่หมอว่าเออตอนเนี้ยผ่าตัดไม่เจ็บหรอกอะไรเงี้ยแกบอกว่าแกก็ไม่อยากทำแกก็เลยลองมาหาตัวเลือกดูว่ามีอะไรบ้างที่ช่วยทำให้แบบว่า
ม
ให้มันหายแน่นหน้าอกได้อะแล้วแบบใช้ชีวิตได้ปกติแล้ว
อา ๆอย่างน้อยก็ช่วยจากข้างใน
แล้วถ้าเกิดว่ามีตัวอะไรก็ตามที่ช่วยแกได้แกบอกแกจะไม่ไม่ทำบอลลูน
อ๋อ ครับ
แกก็เลยมาเจอตัวฮาร์ทผมก็เลยแนะนำว่า เอางี้เบื้องต้นอ่ะพี่ลองทานวันละหนึ่งหนึ่งซองดูก่อน
ครับ
ผมให้แกแนะนำวันละหนึ่งซอง เพราะว่าลูกค้าบางคนที่ยังไม่เคยทานผมจะแนะนำหนึ่งซองก่อนแต่ถ้าเกิดว่าถ้าบางคนกินแล้วอาการเหมือนดีขึ้นไม่เยอะผมจะให้สองซองเลย
อื
อ่าแต่ช่วงเคสเนี้ยผมให้แกบอกว่าอย่างพี่เม้งเนี่ยมีอาการแน่นๆใช่ไหมครับผมบอกว่าพี่กินไปเลยวันละหนึ่งซองตอนสักเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งถึงสองทุ่ม
ม ๆๆ ครับ
แกก็ถามผมว่าทำไมต้องกินเวลานี้ ผมก็เลยบอกว่าเวลาสองทุ่มเนี่ยมันจะเป็นเวลาเกี่ยวกับเอ่อเส้นเลือดเกี่ยวกับระบบในร่างกายเราอะหัวใจโดยโดยโดยตรงเลย
อือๆ หัวใจ
แกถามว่าทำไมต้องเป็นสองทุ่มแกก็ถามว่าเอาแล้วเวลาอื่นไม่ได้เหรอเออพี่รู้จักนาฬิกาชีวิตไหมครับนาฬิกาชีวิตเนี่ยคือ
อา
อย่างเช่นตอนแปดโมงเช้าเนี่ยมันก็จะเป็นเวลากระเพาะอาหาร
อืม
ถ้าพี่ไม่กินข้าวตอนเวลาเนี้ยมันก็จะเป็นโรคกระเพาะ
อ๋อ
อย่างเงี้ยก็ก็เลยอธิบายต่อว่าอย่างอย่างตอนเช้าทำไมต้องทำไมต้องกินข้าวเช้าเพราะแปดโมงเช้าเป็นเวลากระเพาะหกหกโมงเช้าเป็นเวลาลำไส้พี่ก็ต้องขับถ่ายนะ
เออ ๆ ครับ
ถ้าไม่ขับถ่ายเวลานี้ท้องมันจะผูกแล้วก็อาจจะเป็นมะเร็งลำไส้ได้แกก็เลย
อ๋อ
แสดงว่าสองทุ่มก็คือเวลาหัวใจใช่ไหมครับก็บอกใช่ครับแกก็เลยโอเคแก get พอ get เสร็จแกก็เลยกินอย่างต่อเนื่องแกกินตั้งใจมากเลย หมดกล่องแรกแกโทรมาสั่งกล่องสองต่อเลย
อืม
ผมเลยถามแกว่าพี่กินแล้วเป็นไงบ้างครับกล่องแรกเนี่ยสามสิบซองที่ผ่านไปเนี่ยแกบอกว่าเชื่อไหมตั้งแต่เจ็ดวันแรกประมาณช่วงกล่องแรกเลยตั้งแต่สัปดาห์แรกอะ
ๆครับ เจ็ด เจ็ด วันเอง
แบบอาการที่แกแน่นหน้าอกอะมันโล่ง
อ๋อ มันโล่งลดลด
มันโล่งจน
มันลด คือมันลดลงไปอาการมันลด
คือมันมันไม่แน่นปกติแกเดินอย่างเงี้ยแกก็ไม่ไหวแล้วแกเดินไม่ได้เลย
อืม
ตอนนี้เดินได้ปกติใช้ชีวิตทำงานทำงานได้ปกติเลย
อื
แล้วแกก็เลยล่าสุดเนี่ยแกสั่งกล่องที่ห้าก็คือเดือนที่ห้าแล้ว
ม ก็คือกินต่อเนื่อง
กินต่อเนื่องแกก็ถามว่า
อืมดี
อุ้ยมันดีขนาดนี้มันเหมือนยาวิเศษเลยเนาะแล้วแล้วแล้วกินต่อเนื่องมันจะอันตรายต่อต่อร่างกายแกไหมเพราะว่าเพราะว่าบอกว่าเนี่ยแกกินมาห้ากล่องแล้วก็ห้าเดือนแล้วแล้ว
อืม อ๋อมีคำถามบ่อย มีคำถามบ่อย
แล้วมันจะ
ต้องหยุด มันต้องหยุดไหม ต้องหยุดไหมอะไรเงี้ย
มันต้องต้องหยุดกินไหมแล้วมันจะสะสมทำลายตับไตไหมผมก็เลยบอกว่า
อาๆใช่ๆ
ถ้าพี่กินยาหมอที่โรงพยาบาลเนี่ยถ้าพี่กินต่อเนื่องห้าเดือนขนาดนี้นะตับกับไตอ่ะพี่อาจจะไปแล้ว
อืม
แต่ของเราเป็นอาหารเสริมที่อยู่ในรูปแบบเจล
อืม
เจลของเราเนี่ยสกัดจากธรรมชาติทั้งหมดเลยร้อยเปอร์เซ็นต์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ
แล้วในซองเรามีสามจุดเจ็ดตัวเจ็ดตัวผมก็อธิบายว่า
อืมอืมมีอะไรบ้างเอออืมอืม
แต่ละตัวสกัดมาจากอะไรบ้างแกก็เลยพอแกเข้าใจเอ่อตัวแหล่งที่มาที่ไปแล้วแกก็เลยว่าเหมือนพี่ทานอาหารนะพี่ทานเจลเราอ่ะ
อืมอืม
เหมือนทานข้าวพี่ทานข้าวทุกวันร่างกายอันตรายไหมครับไม่อันตรายใช่ไหมพี่เจลเหมือนข้าวเลยเจลมันไม่ใช่ยาเจลคืออาหารเสริมอาหารเสริมก็คือเหมือนพี่กินข้าวแต่ตัวที่พี่กินเข้าไปเนี่ยเป็นตัวที่พี่กินจากข้าวไม่ได้
อืมอืมใช่ใช่ อ
นึกออกไหมเป็นก็คือเหมือนพี่กิน
ื ม คือมันสกัดมาเฉพาะเลย
สกัดมาจากโดยเฉพาะเหมือนพี่ทานข้าวเลยความปลอดภัยเหมือนพี่ทานข้าวทุกวัน
อืม
ก็บอกแกไปประมาณนี้แกก็เลยว่างั้นผมทานตลอดไปเลยได้ใช่ไหมครับบอกพี่ยิ่งทานทุกวันได้ยิ่งดีเลยครับถ้าเกิดว่าพี่มีกำลังในการซื้อแล้วทานได้ทุกวันนะ
อืมอืม ครับ
ผมแนะนำให้พี่ทานต่อเนื่องเลยครับพี่พี่จะไม่ต้องไปทำบอลลูนเลย
แล้วตอนนี้คือเขาไปตรวจไหมเขาไปตรวจหรือยัง
แกไม่ได้ไปตรวจเพราะว่าแกบอกว่าแกไม่นั่นแกไม่ไปแล้วเพราะแกโล่งแกบอกว่าตอนนี้แกใช้ชีวิตเหมือนเหมือนก่อนจะป่วยเลย
โล่งสบายมาก อ๋อ
ก็คือปกติเลยเหมือนคนปกติเลย
แต่ถ้าเราไปตรวจดูพิสูจน์ว่ามันดีจริงเจ๋งจริงก็ควรไปตรวจดู
แต่ทีเนี้ยผมเลยก็เลยบอกว่าถ้าถ้าถ้ามีโอกาสอะถ้าเกิดว่าเดี๋ยวผมจะแนะนำให้แกลองไป
ตรวจดู
ไปตรวจที่ที่โรงพยาบาลดูว่าไอ้ตรงไขมันอะที่มันที่มันเคยเคยตีบอะมันมันมันทะลุโล่งไปยังถ้าโล่งโล่งแล้วก็แสดงว่าแกก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วแต่แต่แกบอกว่าอาหารเสริมตัวนี้ดีจริงๆเพราะแกแกบอกว่าถ้ามันมันไม่ดีนะอาการแน่นแกไม่หายหรอกแกบอกเพราะแกแกคุยกับผมตลอดนี้ก็แกหมดหมดเดือนปั๊บแกสั่งต่อเนื่องเลยก็คือตอนนี้ทานมาห้าเดือนแบบแบบไม่ขาดเลย
มันมันลดลงไปหรือเปล่า เออ สบายใจเนาะ อืมใช่ใช่ ตอนนี้คือเป็นแฟนพันธุ์แท้ฮาร์ทไปเรียบร้อย
เป็นเคสที่ลูกค้าทานแล้วดีแล้วมีลูกค้าต่อเนื่องเงี้ยผมว่าถ้าสินค้าเราดีขนาดนี้แล้วเราแนะนำให้แบบว่าแนะนำลูกค้าดีต่อต่อเนื่องอ่ะผมว่าทุกคนก็คือจะมีเขาเรียกว่า
อืม อืม
เขาเรียกว่าจะมี
มีคนกินเนอะสม่ำเสมอเนาะ
สม่ำเสมอมีคนกินสม่ำเสมอต่อเนื่องโอเค
โอเคอ่ะตบมือให้คุณโชว์หน่อยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.